มันออกสองตัวบนสองตัวล่าง
เออเหรอ
เออ
อาม่าพริกเอ้ย ปิ้งทีละเท่าไหร่ห้าไม้เหรอคะ
อะไรเหรอ
เนี่ยจับทีละห้าไม้ เนี่ยเหรอ
แล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ถนัด
เออ จับทีละน้อยๆมันจะทันกินไหมล่ะ
อืม
ฮะ
อันนั้นน้ำกะทิเหรออาม่า
เออเออน้ำกะทิ
ผสมอะไรปะ
น้ำกะทิกับผงกะหรี่ไง
จะทำให้มัน
ผงกะหรี่ไง
ให้มันเหรอคะ
เออไม่อร่อยไง
หัวกะทิหรือหางกะทิ
หัวสิ
โหยวันหนึ่งกิโลอ่ะ
โอ้ ใช้เยอะของเดี๋ยวเดียวหมด ใช้กะทิ กะทิอร่อย
อาม่าไม่ใส่ถุงมือเวลาเสียบอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ถนัด
มันก็ทิ่มหมดดิ
ไม่ถนัด มันจะไม่เหมือนเนื้อแท้ๆไว้ได้ไงวะ
อย่างนี้ต้องไปซื้อหมูอีก
เออน่ะใจเย็นๆ อย่าใจร้อนเดี๋ยวเรามาขายของ ไอ้เหี้ยใครก็ใจเย็นสู้แต่แดงไม่ได้แม่งนอนขาย
<laughs> คนไม่เยอะเหรอคะ
ขายกุ้งขายข้างๆไอ้นี่เงี้ย
อาม่าไม่เรียก หมูสะเต๊ะจ้าหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะอร่อยอร่อยเลยจ้า
มันนอนขายมันนอนขายกุ้งมันอ่ะคนข้างๆเราเนี่ย
อ่า
เออ แค่ขายผักวันหนึ่งได้ตั้ง5,000 6,000
โอ้โหผักอะไรคะ
ผักสารพัด
กะหล่ำปีแตงกวามะเขือเงี้ยเหรอ
เออ ทุกอย่าง
อ่า
เมื่อวานมันเอาตังค์มาอวดมันบอก
เออ
เมียขายกุ้งผัวขายผัก ลูกก็ไม่มี
เออแล้วตังค์ไปทำอะไร ให้กู้มาให้กู้ดิ
เขา ต้องเตรียมไว้ไม่มีลูก เขาไม่มีลูกใช่เขาคงทำไว้ โอ้โห
เปลี่ยนไปขายผักดีกว่าไหม
ขายแค่นั้นแม่มีเงินคนละ2 ล้าน 3 ล้าน เขาไม่มีรายจ่าย
อาม่านี้อีกไม้หนึ่งครบ20ค่ะ
เท่าไหร่ พอเลย พอเลย ชุดเล็กนั่นน่ะไปให้ไป ชุดเล็กน่ะหยิบไปให้ไป
เออไม่เดี๋ยวดูยังไม่ไปอ่ะมาไล่หนูจริงใช่
เนี่ยให้ชุดเล็กไป
กลัวล้วงสูตรกลัวล้วงสูตร
เออเนี่ย ดูชุดนี้เป็นไงมั่ง
ตรง market อ่ะ
ขายอะไรเราไปห้องน้ำ เราคุยวันนี้ไม่มีคนเลย
เออ มันบอกว่าเกินครึ่งชั่วโมง40 บาท อ่ะเชียร์เชียร์ แม่เรียก ไปวนรอบหนึ่งไป
เอามาจัดเจียเจ้มจะเอากี่ชุดใส่ไป
มามามาป้า
ไปไป อ่ะหนูเอาใส่ที่ลูกตัดเดียว แล้วก็หยิบชุดเล็กมาไปลูกแล้วก็เอาใส่แล้ว
เออเดี๋ยวไป
จะไปไหน รับเชฟ
บ้านอยู่ไหน
อีกไม้หนึ่งครบ20
เออใส่ไปแล้วชุดเล็กด้วยให้เขาไปสิ โบอี
ไม่เป็นไรหรอกอาม่า
โบอี
อาม่าไม่เป็นไรหรอก
เออ
เอาไว้ขาย กินไม่เยอะเราเดี๋ยวอ้วน
แล้วพรุ่งนี้จะมาทำกับชุดหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวอ้วนเยอะกว่านี้
โมโหเปล่า
เจ๊6ชุดเหรอคะ
ไม่รู้มันบอกกี่ชุดอะไรเดี๋ยวมันจะไปเดิน มันจะไปขายพวกพ้อง
อาจารย์พอเปล่าไอ้น้ำจิ้มพอเปล่าตี
บ้านเธอวิ่งมานี่ไกลไหมวะ
ห้วยขวางไกลเหมือนกันเหรอ
ไกลอะ
จ้า
เขาเรียกว่าอะไร
ตอนแรกว่าจะมาเช้ากว่านี้ หยิบโน่นหยิบนี่ เลยสายเลย
นี่มีเรื่องป้าเล้าอ่อน ลูกกลับมาโตแล้ว
เอาป้าเอาเก็บไว้ก่อนเลย จะจับข้าวเบื่อ
นะ เอาเครื่องไปครบนะเดี๋ยวแม่อร่อย ยายก็หายดีเลย
หายดีแล้วค่ะ
เลย
ตอนนี้ไปอยู่เพชรบูรณ์
เอาอีกแล้ว
อากาศดีอาม่าหนูเพิ่งกลับจากเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
แย่นะ
ติดแล้ว
แกไปส่งเขาเหรอ แกไปส่งยายเหรอ
ไม่ค่ะเขาไปเองแต่หนูตามไปดู
อ๋อเลย
ตามไปเที่ยวอาม่า
จะขับรถเองได้ไปถึงนู่น
หนู นั่งบขสไปอะอาม่า
อ๋อ
สะดวกดี
เออ
จ้ะขาออกมานี่หน้าบ้านเลย
เออ
ในตลาดใกล้ๆบ้านเลยค่ะ
เออ
สะดวกค่ะ
เออ
เออไม่ยากเลยก็เลยไปดูที่แกไปยังไง
ไปเองเปลืองน้ำมันเปล่า
ใช่ค่ะใช่ขี้เกียจขับเนี่ย
แล้วอันตรายด้วย
เอาไว้แบบคนไปเยอะๆไปเที่ยวกันค่อยขับรถไปค่ะ
มีอะไรเที่ยววะ นะ อยู่ใกล้กันหรือเปล่า
เอามาจิ้มกี่ครั้งเนี่ย
อะไรวะวัดอะไรแก้ววะ นี่เคยไปสองรอบแล้ว
จิ้มสองรอบเหรอคะ
วัดนั้นน่ะ วัดที่เพชรบูรณ์เนี่ยอีเคยไปสองเที่ยวแล้ว วัดอะไรอะไรแก้ววะ
อ๋อหมายถึงวัด
เออเคยไปป่ะ
วัดอะไรอ่ะไปด้วย
ไปสองเที่ยวแล้ว เขาใช้อะไรวะ เขาใช้ถ้วยทำโบสถ์ทำอะไรสวยนี่
เอามาไปทำบุญเหรอคะ
เออ เขาไปทอด
หน้าตาใจดีเนี่ย
กฐินไปอะไรอะไร
อ๋อกฐินไปกับคนแถวนั้นเหรอคะเขาจัดกันเหรออาม่า
แล้วก็ไปกับเขา อะไรลูก <laughs> เลยจะขายอะไร
นี่ไงน้ำ
อ๋อร้านน้ำเนี่ยนะ
ขายดีขายดีไหมคะ ขายดีไหม หน้าตา เป็นอาวุธขายดีอยู่แล้ว ช่วยประกาศบอกว่าร้านนี้อาม่า
สองคนมาประชัน
หมูสะเต๊ะให้หน่อยนะ
นี่มาประชันกัน
เรียกแขกให้พี่หน่อย
มาประชันกันเนี่ย
หมูสะเต๊ะไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงข้ามนะ
ไม้ละ5 บาทเองเห็นไหม
เออ ถูกค่ะ บอกว่า
หนู ไม่ซื้อไปอุดหนุน
ซื้อน้ำแถมหมูเต๊ะอะไรเงี้ย
นี่
ขายกันเสร็จแล้วเนาะ
ให้น้องก็ชิมไม้สิเดี๋ยวเขาจะได้ซื้อ
เอาชิมจ้าชิม
ไม่เป็นไรค่ะ
ลอง
ให้ชิมดู
ลองต้องชิมแล้วจะได้ประกาศถูก น้องก็ขายน้ำตรงนั้นนะ บอกอาม่าสะเต๊ะอร่อย
นี่เขามาสองเที่ยว 2 อาทิตย์
ช่วยกันนิดนึงช่วยกันนิดนึง
ค่ะ
เขามา2 อาทิตย์แล้ว อาทิตย์หน้ามาไหมเนี่ย
ไม่ได้มาแล้วค่ะจบงานพอดี
อ๋อเป็นจ็อบเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ของตัวเองเหรอ
ของบริษัท
อืม
ไลฟ์สดเหรอคะ
บริษัท บริษัทมาลีไง
ฮะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่ เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูเฉย
อ๋อ
ๆล้วงสูตรอาม่า ประกาศที่แกด้วยนะวันนี้วันอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งปะ วันนี้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
เห็นไหมดูซิดูหน้าก็ซิเขาถึงขายดีอาม่า
เออ
เออ
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
อาม่าบอกโอ้มันขายดี
พนักงานเยอะจังนะ ขายน้ำพนักงานเยอะ
ค่ะ
ขายดีนะแล้ว บริษัทอะไรคะ
คะของ คนไหนคะ
เนี่ยบริษัทอะไร
ของมารีค่ะ
ของมารีเลยเหรอ เป็น marketing เหรอ
เป็น organize ค่ะ
น้ำมาลี
เป็น marketing หรือว่าไงคะแผนกขาย
ค่ะอยู่บริษัท organize ค่ะก็คือรับ
organize แพงไหมเนี่ย organize นึกว่าบอกให้ organize สเต๊ะให้หน่อย